ใครจะเป็นผู้ที่ถูกกำจัดออก
หมดเวลาค่ะใครที่คุณคิดว่าเป็นจุดอ่อนที่สุดของทีม
คุณสุวัจนีค่ะ
คุณบงกฎค่ะ
คุณรัญญาค่ะ บงกฎ
คุณรัญญาค่ะ
คุณชนิกา
คุณชนานาค่ะ
ทาทาทัว
คุณนพวรรณ ทำไมคุณเลือกที่จะกำจัดคุณสุวัจนีออกคะ
นี่ พูดให้ดีๆนะเมื่ออย่างนั้นโดนตบปากฉีกแน่
คุณสุวัจนีขออภัยบนเวทีนี้กรุณาอย่าตอบ
เดาเดาเอาค่ะ
เดาได้ยังไงล่ะตอบจริงๆสิ ฉันไปทำอะไรให้แก
คุณนพวรรณคุณไม่ต้องร้องไห้นะคะเพราะเวทีนี้ดิฉันเบื่อ คนที่ขี้แง น้ำตาอย่างคุณช่วยไม่ได้หรอก เงียบเดี๋ยวนี้ คุณสุวัจนี ทำไมคุณเลือกที่จะกำจัดคุณบงกฎออกคะ
เพราะว่าดิฉันเห็นน้ำหน้าคุณบงกฎแล้วเนี่ยในหนังเรื่องขุนแผนอะไรของเขานั่นนะคะพิมพิลาไลยควรจะเป็นดิฉันมากกว่า
สรุปแล้ว ว่าคุณอิจฉาคุณบงกฎใช่ไหมคะ
พูดผิดนะคะคุณพิธีกรดิฉันไม่ได้อิจฉาค่ะเพราะว่าดิฉันพูดความจริง
คุณบงกฎ ทำไมคุณเลือกที่จะกำจัดคุณรัญญาออกคะ
คุณรัญญาเสียงแหลมมากค่ะคนไทยเรา <laughs> ไม่ควรเสียงแหลมอย่างนี้นะคะ แล้วก็ชอบรังแกนางเหมียวยอมสีด้วยค่ะ
อะไรนะ ฉันน่ะเหรอเสียงแหลม เกิดมาไม่เคยเสียงแหลมเลยแล้วนี่จะบอกอะไรให้นางเหมียวย้อมสีก็ไม่ได้เล่นด้วย จำผิดจำไม่ได้เล่นแต่ละครไทยโบราณเก่าๆสมองไม่มีอยาก
ชาร์จชาร์จชาร์จมีอะไรนางเหมียวย้อมสีนี่มั่วเชียร์
คุณบงกฎไม่เป็นไรนะคะ คุณสามารถจำเลอะเลือนได้คุณเป็นนางเอก คุณวิชุดา ทำไมคุณบงกฎคะ
เกลียด
แค่นั้นนะคะ
เจ้าอีกเหรอ
แล้วไงต่อคะ
ได้จะเล่าให้ฟัง ฉันเกลียดมันขยะแขยงสะอิดสะเอียนปวดหัวทุกครั้งที่อยู่ใกล้ทุกครั้งที่ได้ยินชื่อมันฉันนอนไม่หลับ
พอค่ะพอค่ะพอ
เอาอีกไหม
พอค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณ คุณชนิกา และทำไมคุณเลือกที่จะกำจัดคุณรัญญาออกคะ
ก็ในเรื่องอาญารักษ์นะคะ ถ้าคุณรัญญาไม่ได้ช่วยคุณสอนเนี่ยนะคะ เรื่องก็คงไม่วุ่นวายกันขนาดนั้นละค่ะ และอีกอย่างนึงนะคะ คุณรัญญาก็ตายก่อนเรื่องจบด้วย
ตายก่อนแล้วทำไม ฮะ ตายก่อนตอนเรื่องใกล้จะจบก็ดีกว่าเปิดมาตอนแรกแล้วก็ตายเลย
คุณรัญญา ทำไมเลือกที่จะกำจัดคุณชนิกาคะ
ก็มันกำจัดฉันนี่คะฉันก็ต้องกำจัดมันนะสิคะ แต่จริงๆแล้วเหตุผลที่แท้จริงก็คือว่าดิฉันเนี่ย เบื่อพวกไฮโซ เพราะว่าถ้ากำจัดคุณฟ้าออกไปได้เนี่ยดิฉันก็จะได้เป็นไฮโซคนเดียวในที่นี้เท่านั้น
แต่ดิฉันก็เป็นนะคะ
งั้นก็กำจัดคุณด้วย
คุณต้องการจะมีเรื่องกับดิฉันเหรอคะ
อ๋ออันนี้ก็ต้องคิดเอาเองนะคะมีสมองไม่ใช่เหรอคะพิธีกร
อืมแล้วเราค่อยเห็นกัน คุณอมิตา
ค่ะ
ทำไมคุณชนานาคะ
คุณพิธีกรคะเป็นเพราะว่าดิฉันเนี่ยได้ทบทวนอย่างดีแล้วนะคะว่าทุกๆคนเนี่ยไม่มีคู่แข่งดิฉันเลยมีแต่นางร้ายกับนางเอกนะคะนางเอกก็ไม่เป็นไรเล่นด้วยกันใช่ไหมจ๊ะแต่ว่านี่ค่ะ ออกอัลบั้มค่ะมาแข่งกับดิฉันแน่นอนค่ะดิฉันเลยกำจัดไปก่อนเลยค่ะ
โอเคค่ะโอเค โอเคคุณชนานาแล้วทำไมคุณทาทาคะ
ต้องกำจัดสิคะมันไส้ค่ะมาทำตัวสวยเซ็กเอ็กเด็กกว่าอย่างเงี้ยไม่ยอมนะคะมันไส้ค่ะพอมันไม่นี่ออกมานะคะทาทายังปุ๊บเขาเรียกฉันว่าทายาหรือยังโกรธมากๆและที่สำคัญไปกว่านั้นเมื่อกี้พิธีกรเขาถามเองไม่ใช่เหรอคะว่าโออะไรหน้าแดงโอโออะไรหน้าแดงตายบอกว่าโอลิเวอร์พูลพาร์ทขวัญใจของฉันนะคะ สอยไปเฉยเลยค่ะดูสิหมั่นไส้ใครดีใครได้
ใครดีใครได้นะคะใครดีใครได้
อ๋อใครดีใครได้ใช่ไหมหมั่นไส้ได้เจอตัวจริงแล้วยิงซะเลย
ยิงมันเลยยิงมันเลยยิงยิงยิง
หัวแม่ โอ้โห
ขอบคุณมากค่ะ
อะไรเนี่ย ตายแล้ว
คือ คุณพิธีกรคะกรุณาควบคุมคนของคุณด้วยนะคะน่ากลัวมาก
ค่ะ เวทีนี้ไม่จำเป็นที่จะต้อง ฆ่าฟันกันนะคะ คำพูดก็พอค่ะขอบคุณ ผลการโหวตออกมาเสมอกันระหว่างคุณบงกฎและคุณรัญญา คุณวิชดา ในฐานะที่ไม่มีใครโหวตคุณออกเลยคุณเลือกที่จะกำจัดใครคะ
คุณบงกฎค่ะ
ทำไมคะ
ก็บอกแล้วไงว่าเกลียดอ่ะพูดไม่รู้กี่ครั้งแล้วถามจังเลยนี่
ขอบคุณค่ะ คุณบงกฎได้ยินแล้วนะคะ คุณคือจุดอ่อนเชิญค่ะ
คนอย่างดิฉันถึงจะจนก็รักศักดิ์ศรีไม่ยอมให้ใครมาย่ำยีหรอกค่ะ และคนอย่างดิฉันเนี่ยถึงจะจน อดมื้อกินมื้อแต่ก็กตัญญูรู้คุณรักคุณแม่ ในเมื่อไล่กันอย่างนี้ ก็ไม่อยู่ให้เสียเกียรติหรอกค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ ไว้ไปพูดต่อที่หน้าเวทีค่ะ
เชิญค่ะเชิญค่ะไปสิคะ ยังไม่ไปอีกบอกให้ไป
เชิญค่ะคุณบงกฎ
นางเอกมากๆ นางเอกนางเอก ร้องไห้เลยร้องไห้เลย
ถามว่าเสียใจไหม ไม่เสียใจเลยค่ะ ดิฉันรู้ยังไงนางเอกก็ต้องโดนนางร้ายแกล้งอยู่วันยังค่ำเลยค่ะ แต่คอยดูนะคะ ให้ลงมาก่อน แล้วจะตบให้ปากเจอเลย
คุณตั๊กครับคุณตั๊กอย่าลืมตัวนะครับเอ่อเราเป็นนางเอกนะครับนางเอก
เออ ดิฉันลองเล่นดูค่ะ
รอบที่สอง ที่ผ่านมา พวกคุณนางเอกและนางร้ายก็สะสมเงินไปได้เพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้น น่าสมเพชจริงๆในรอบนี้ เราจะเริ่มจากคนที่เป็นผู้พิพากษาจากรอบที่ผ่านมาและคนคนนั้นก็คือคุณวิชุดา เราจะเริ่มเล่นเกม The Weakest Link กำจัดจุดอ่อนณบัดนี้ จับเวลา คุณวิชุดาสอนรามทำไมตกตึกแล้วไม่ตาย
เพราะว่าสอนรามไม่ได้เล่นเอง
ผิดเพราะสอนรามเทพพิทักษ์ คุณชนิกาอะไรอยู่บนท้องฟ้า
แม่ค่ะ
ผิดสะดือของฟ้าลองเปิดดูสิ คุณรัญญา รันอะไรใสซื่อบริสุทธิ์
รัญญา
ผิดน้องรันนพวรรณ คุณอมิตานางเอกคนไหนน่าสงสัยที่สุด
น่าสงสัยเหรอคะ
เอ๊ะค่ะ เอ๊ะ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 
ถูกต้องคุณเอ๊ะศศิการ คุณชนานา จากบ้านพินิจนันไปบ้านทรายทองมีทั้งหมดกี่โค้ง
นี่นันไปบ้านทรายทองเออ อืม โค้งเดียวค่ะ
ผิดค่ะสองโค้ง โค้งซ้ายและโค้งขวา คุณนพวรรณมนอะไรสามารถสั่งผู้หญิงได้
มน มนสิทธิ์คำสร้อย
ถูกต้องค่ะมนสิทธิ์คำสร้อยสั่งนาง คุณสุวัจนีดาราคนใดไม่ชอบเสียงดัง
เอ่อ ดาราที่ไม่ชอบพูด
ผิดป้าจุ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  คุณวิชุดานักร้องคนใดจนที่สุด
เอ่อข้ามดีกว่าไม่รู้นี่
พลพลคนเดินถนน คุณชนิกา
เก็บ
ทำไมคนร้ายไม่ชอบส่งจดหมาย
ชอบส่งอีเมลค่ะ
ผิดเพราะว่าจดหมายมีจ่าหน้าซอง คุณรัญญาทำไมตำรวจถึงไม่ออกตรวจตอนเช้า
เพราะตำรวจ เพราะตำรวจ ฮะบอกมาสิบอกใหม่สิ ไม่ว่าง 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 โง่มากๆไม่ว่าง
ผิดเพราะตำรวจเป็นสายตรวจ คุณอมิตา
ค่ะ
ม้าอะไรปากจัดที่สุด
ขี้กรอบๆใช่ไหมคะโอเค
ที่กรอบๆค่ะ
เอ่อม้าไม่ทราบค่ะ
คำตอบก็คือม้าแค่แม่ค้า คุณชนานา คุณชนานา Star Wars ภาคไหนดูรู้เรื่องที่สุด
เอ่อภาค
ภาคไทย
ใช่ค่ะภาคไทยค่ะ
ถูกต้องค่ะ